ทาดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องการซ่อมแซมบ้านกันทุกคน <laughs> หลังจากที่รอมานานเกือบ เจ็ด เดือน <laughs> นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องประกันว่ามีความสำคัญหรือว่ามีความจำเป็นแค่ไหนนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการอัปเดตบ้านการประกันนะคะ มาดามก็จะขอสรุปเหตุการณ์สั้นๆ ให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอของมาดามนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมีการซ่อมแซมบ้านนะคะ ก็คือว่าเมื่อประมาณ สิ้นเดือนมกราค่ะ ปลายเดือนมกราคมเนาะ มีเหตุการณ์พายุพัดถล่ม ยู เค นะคะ มีด้วยกันมีพายุเกิดขึ้นทั้งหมด สาม ลูกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเฮอริเคนเลยทีเดียว เพราะว่าขนาดความแรงเนี่ย สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็พัดราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะทุกคน แล้วก็หนึ่งใน ยู เค ก็คือประเทศสกอตแลนด์ที่มาดามอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็พายุลูกที่สามนั่นเองค่ะทุกคนที่พัดก็คือมันพัดต่อเนื่องกันมาเลย แล้วลูกที่สามอ่ะ มันก็พัดต้นไม้อายุ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีขนาด สาม คนโอบแบบเนี้ยทุกคน หล่นลงมาตรงมุมบ้าน มุมบ้านนะคะของมาดาม แล้วมันทำให้ เอ่อ ด้วยความที่อะไรอ่ะ เอ่อ กิ่งเขาค่อนข้างใหญ่อะค่ะ กิ่งต้นไม้อะมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่ มันก็เลยกวาดเอาหลังคาบ้านนะคะ แล้วก็กิ่งอ่ะก็ลงตรง เอ่อ หน้าต่างบ้าน ห้องรับแขกห้องนึงอะค่ะ พังไปเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นด้วยความที่ต้นไม้มีขนาดใหญ่แรงกระแทกตอนหล่นลงมาค่ะ มันทำให้ฝ้าเพดานอีกสามห้องคือร้าวนะคะ ก็คือแล้วก็กำแพงบ้านก็พัง โรงจอดรถก็พัง <laughs> เยอะมากค่ะทุกคน แล้วหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็โทรแจ้งประกันว่ามันเกิดจากภัยธรรมชาติ เพราะว่าเขาก็ดูได้จากข่าวในทีวีนะคะ เพราะไม่ใช่เท่าแต่บ้านเราคือมันหลายที่มากทุกคน ทีนี้ประกันเขาก็โอเครับผิดชอบหมดนะคะ เขาก็เลยอนุมัติเบื้องต้นเลยเขาอนุมัติให้เราทำในสิ่งที่จำเป็นก่อน นั่นก็คือหนึ่งเอาต้นไม้ออก เพราะว่าถ้าไม่เอาต้นไม้ออกคือมันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะต้นไม้มันขวางขวางทางหมดเลยค่ะทุกคนไม่สามารถเข้าออกได้ด้วย แล้วก็สองก็คือทำซ่อมหลังคาอย่างเร่งด่วน เพราะว่ากลัวว่าพายุหรือฝนมาเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็สามหน้าต่างก็เหมือนกันก็คือเขาทำกั้นเอาไม้มากั้นทำหน้าต่างชั่วคราวนะคะ เพื่อไม่ให้เอ่อเกิดปัญหาถ้าฝนตก นะคะ ก็คือ สาม อย่างนี้เราก็ดำเนินการได้ในทันที แล้วประกันเขาก็คือ คือเอ่อพอว่าเขาทำเสร็จอะเขาก็จะส่งบิลมาหาเรา แล้วเราอะก็ส่งบิลให้กับประกัน ประกันก็เอ่อเบิกเงินแล้วก็โอนเข้าบัญชีเรา เราก็จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่เขาไปอะไรแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนมันเป็นแบบนั้นเนาะ แล้วพอหลังจากเหตุการณ์เกิดนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะทุกคน เขาก็ส่งประกันก็ส่งเจ้าหน้าที่มาคือเคสของมาดามอ่ะก็คือเป็นเคสเป็นอยู่ในการเคลมใหญ่ที่เขาบอกนะคะ ก็คือจะอยู่ในเคลมใหญ่ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะส่งเจ้าหน้าที่จากลอนดอนมานะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่แหละแต่เป็นเจ้าหน้าที่ประเมินทรัพย์สิน ประเมินความเสียหาย ประเมินโครงสร้างอะค่ะเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มา หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดมาค่ะ คือเขาส่งเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดภายในบ้านเฟอร์นิเจอร์ทรัพย์สินข้างในที่มันเป็นฝุ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาทำความสะอาดให้หมดเลยทุกคน แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะจดรายละเอียดอะไรที่ซ่อมได้อะไรซ่อมไม่ได้ อะไรที่ต้องส่งไปทำความสะอาดอย่างเงี้ย คือเขาก็จะจด list ทั้งหมดแล้วก็ส่งให้กับประกัน เราก็ทำเบิกกับตรงนั้นมา อย่างที่บอกว่าถ้าคุณมีใบเสร็จของทุกสิ่งอย่างที่คุณซื้อมาในบ้านนะคะ คุณก็เก็บไว้ อันเนี้ยก็คือเราก็ง่าย เราก็เอาใบเสร็จให้เขาว่านี่ของที่เสียหายราคาเท่านี้เท่านี้เขาก็จะเบิกจ่ายเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราไปซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราก็จะได้ราคาตามจริงนะคะ มันก็จะได้ไม่มีปัญหา ส่วนในเรื่องของโครงสร้างบ้านนะคะ ทุกคนเขาก็เจ้าหน้าที่ประเมินความเสียหายอ่ะเขาก็เป็นคนจัดหา จัดหาผู้รับเหมา โดยเขาเท่าที่ทราบนะคะ เขาบอกว่าเขาจะให้สามผู้รับเหมาเนี่ยส่ง ส่งใบประมูลราคาใบเสนอราคา แล้วก็บริษัทไหนชนะก็เป็นบริษัทนั้นที่จะมาทำพอว่าสมมุติได้บริษัทแล้วเนี่ยบริษัทผู้รับเหมารายเนี้ยเขาก็จะ ส่งงานให้กับผู้รับเหมารายย่อยอีกทีนึง ซึ่งก็จะแยกเป็นงานก่อสร้างงานไม้ งานสี งานเพดาน งานหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือมันแยกย่อยออกไปอีก ซึ่ง ซึ่งเราไม่สามารถหาหาผู้รับเหมาเอง คือเขาจะเป็นคนทำประกันเป็นคนทำนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาพอได้มาก็คือรอรอมาจน จนกระทั่งคือตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะที่รอก็คือเหตุการณ์เกิดตอนปลายมกราเพราะฉะนั้นกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎากรกฎาหกแล้วเนาะก็คือเขาเริ่มทำตอนอ่าประมาณวันที่สิบสิงหาต้นต้นเดือนสิงหาค่ะทุกคนก็คือเกือบเจ็ดเดือนอะที่รอกันมาเนาะในที่สุดเขาก็ทำ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมก็มีปัญหาบ้างหนึ่งปัญหาในการรอสองปัญหาคือเอ่อเวลาเราส่งอีเมลไปถามอัปเดตอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยตอบเราเลยทุกคนคือมันเหนื่อยใจกับตรงนี้แล้วก็สามคือเราไม่ได้ติดต่องานกับผู้รับเหมาโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีข้อความหรือว่าที่เราพูดกันส่งกันอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ตรงตามที่ ที่เราพูดนึกออกไหมคะ คือกว่าที่จะไปถึงคนงานที่เขาทำอ่ะมันผ่านตั้งกี่คนเราส่งไปที่ประกันประกันส่งไปที่ผู้รับเหมารายใหญ่รายใหญ่ส่งไปที่รายย่อยรายย่อยส่งไปที่คนงาน คือกว่าจะถึงอะทุกคนบางทีงานออกมาไม่เหมือนกับที่ที่เขาที่เราตกลงกันอะไรแบบนี้มันก็มีปัญหาตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องอยู่คอยดูคอยเช็คนะคะ คือเราไม่ได้มาจับผิดเขาแต่เราแค่ให้มันเหมือนกับที่เราให้มันเหมือนเดิมเท่าที่เขาจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเออนั่นแหละก็ให้ดูตั้งแต่ต้นต้นเปิดรายการเนาะว่าเขาเริ่มทำแล้วก็คือ เอ่ออย่างที่บอกว่า คือเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาเอาเอาตอไม้ออกตอไม้เนี่ยคือมันใหญ่มากเขาขุดออกไม่ได้เขาก็เอาเครื่องมาบดมันให้มันเล็กลงนะคะแล้วเขาก็ทำกำแพงกำแพงรั้วบ้านก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ทำอ่าอ่าในโรงจอดรถนะคะก็คือกำแพงก็พังทำกำแพงเสร็จแล้วก็เทปูนพื้นใหม่ที่มันแตกนะคะเขาก็เอาอันเก่าออกแล้วก็เทปูนใหม่ก็นั่นแหละตอนนี้ช่วงรอให้ปูนแห้งค่ะทุกคน <laughs> นะคะก็เดี๋ยวพออันนี้คือใกล้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะปรับระดับพื้นที่ตรงแถวลานจอดรถอะค่ะที่มันสกปรกรกรุงรังอะเขาก็จะเคลียร์ออกหมดเลยแล้วก็เอาดินลงเอาหินลงอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะถึงจะมีการซ่อมบ้านคือซ่อมบ้านเนี่ยก็คือซ่อมบ้านที่ยังไม่ได้ซ่อมเพราะว่าเขายังรอหินอยู่นะคะคือเอ่อโชคดีของประกันว่า เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรคือ มันเป็นการเคลมใหญ่เพราะว่า เอ่องบในการก่อสร้างอ่ะมันจะค่อนข้างสูงเพราะว่าเป็นอิฐธรรมชาติเนี่ยค่ะอิฐด้านหลังเนี้ยคือมันเป็นอิฐแดงธรรมชาติและบ้านนี้ก็อายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีนะคะห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบกว่าปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออิฐมันเป็นอิฐธรรมชาติที่ค่อนข้างความหนาประมาณแบบนี้เลยทุกคนความหนาแล้วทุกวันนี้คือมันหายากและมันราคาแพงนะคะเขาก็เลยมีปัญหาที่ทำให้ล่าช้าคือเขาไม่สามารถหาหินธรรมชาติได้เขาก็เลยบอกว่าหินธรรมชาติอ่ะคือต้องรอประมาณแปดเออหกถึงแปดเดือนแล้วพอครบหกถึงแปดเดือนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเราก็งงเฮ้ยแล้วทำไมคุณบอกว่าหกถึงแปดเดือนในเมื่อคุณไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าเขาจะใช้เป็นซีเมนต์ mix อะค่ะก็คือสามารถทำให้มันคล้ายที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อะไรเงี้ยแต่ต้องรอประมาณหกถึงแปดสัปดาห์ซึ่งมันก็ดีกว่าหกถึงแปดเดือนนะทุกคนเราก็เลยถามเขาแค่ว่าเออแล้วมันจะมีผลกระทบกับราคาบ้านไหมเพราะว่าคือที่เนี่ยบ้านเก่าแก่มันจะค่อนข้างมีคุณค่าทางจิตใจอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเออเขาจะเป็นแบบนั้นทีนี้เขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรตรงนั้นคือไม่เกี่ยวอืมนะคะก็เลยแบบโอเคถ้าไม่เกี่ยวก็จัดการเลยค่ะ <laughs> ก็ใช้เป็นหินผสมปูนซีเมนต์อะไรของเขาเราก็เรียกไม่ถูกนะคะอันนี้คือไม่ไม่ไม่รู้จริงๆว่าเขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละมันจะมีการผสมผสานทำให้คล้ายที่สุดนะคะก็เลยถูกลงทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือนั่นแหละรอรอรอหินที่จะซ่อมบ้าน แล้วเดี๋ยวพอว่าเขาเริ่มซ่อมหน้าต่างเมื่อไหร่นะคะ ก็จะทำวิดีโออัปเดตให้ดูอีกทีเนาะแต่ณตอนนี้ก็คือ นี่แหละก็เคลียร์ไปได้เยอะแล้วค่ะทุกคนเออก็ดีใจที่ที่งานดำเนินการแล้วนะคะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องประกันเนาะ <laughs> มาพูดถึงเรื่องประกันกันค่ะ ว่ามันมีความสำคัญหรือว่าความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนเนาะเอาจริงๆนะคะ แล้วแต่มุมมองของคนเนาะแต่ว่ามาดามเชื่อว่าคนทำทำประกันทุกคนนะคะเราทำประกันเราไม่อยากให้เหตุการณ์ใด ๆเกิดขึ้นนะคะ คือเราทำเอ่อคือไม่เกิดอะดีที่สุด แต่เราทำอะเผื่อไว้ support ถ้าเกิดมันเกิดอย่างน้อยเราก็มีประกันคอย support นะคะ ถามว่าอย่างของมาดามอะซ่อมเองได้ไหม ได้แต่มันเสียดายตังค์มันเสียดายเงินก้อนไงทุกคนแล้วเราก็ต้องมานั่งเสียเวลาในการดำเนินการติดต่อช่างติดต่องานติดต่อผู้รับเหมา คือความปวดหัวมันจะเยอะแล้วเราอาจจะไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าเราต้องมาคอยติดต่อ แต่เหมือนอันเนี้ยคือประกันเขาจัดการหมดเลย เราเสียเวลาแค่รอ ทีนี้เราเสียเวลาแค่รอ แต่เรายังสามารถทำงานทำการได้นะคะ เราไม่ต้องหยุดทำงานทำการ เพราะเราไม่ต้องติดต่ออะไร เราแค่คอยอัปเดตกับเขาว่ามันถึงไหนแล้ว คือคอยกระตุ้นให้เขาดำเนินการแบบเร็วๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาตรงนั้น แต่แต่ก็คือลดอาการปวดหัวของเราไปนะคะ ที่จะต้องมาค้นหาผู้รับเหมาด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน เออ แล้วก็ นั่นแหละก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องการทำประกันน่ะ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลยนะคะ คือแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลย แต่ว่าอยากจะให้พิจารณาสามข้อนะคะ อยากจะให้ข้อข้อพิจารณาสามข้อก็คือหนึ่ง อันนี้พูดถึงเรื่องประกันบ้านนะคะหนึ่งคือให้คุณสังเกตว่าบริเวณสิ่งแวดล้อมที่บ้านคุณนะคะสภาพแวดล้อมที่บ้านคุณน่ะมันมีโอกาสเกิดภัยธรรมชาติไหมเช่นน้ำท่วมมีโอกาสไหมพายุที่จะพัดต้นไม้มีต้นไม้บริเวณบริเวณบ้านคุณมีต้นไม้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็พิจารณาดูแล้วก็สองให้ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดเหตุการณ์คือคือต้องคุณต้องรู้ก่อนว่าภัยธรรมชาติอะโอกาสคือโอกาสเกิดมันน้อย แต่ความเสียหายมันเยอะ <laughs> เพราะว่าภัยธรรมชาติไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ขนาดไหน แล้วก็ไม่มีใครคุมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรู้ ทีนี้ลองจินตนาการว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับบ้านคุณ คุณจะรับผิดชอบไหวไหมนะคะ คือคุณต้องเอาเงินก้อนมา support ตรงนี้ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เออ นะคะ แล้วก็ข้อสามให้ลองพิจารณาเงินในกระเป๋าของคุณค่ะ ว่าถ้าคุณต้องจ่ายสมมุตินะคะ สมมุติว่าคุณต้องจ่าย สามพัน บาทต่อปีค่าประกันบ้านเนาะ ค่าประกันบ้านอ่ะนี่สมมุติว่า สามพัน แต่มันอาจจะถูกกว่านี้หรือมากกว่านี้ขึ้นอยู่ขนาดขึ้นอยู่กับขนาดบ้านของคุณนะไม่ใช่ขนาดที่ดินนะคะมาดามเคยมีข้อผิดพลาดว่าทำประกันแล้วก็รวมเอาที่ทั้งที่ดินทั้งบ้านราคารวมที่เราซื้อมาแล้วไปเอาวงเงินกับประกันว่าเท่านี้เราก็เลยต้องจ่ายมากกว่าจริงๆแล้วไปอ่านเจอเขาบอกว่าไม่ <laughs> คุณคือประกันไม่ได้บอกเราไงเขาบอกว่าไม่เอาแค่ราคาบ้านของคุณคือที่ดินไม่รวมคือเหมือนเราซื้อบ้านมาห้าล้านอย่างเงี้ยคุณก็ไปตัดออกว่าราคาที่ดินเพราะเขาแจ้งอยู่ในนั้นอยู่แล้วว่าราคาที่ดินเอ่อราคาเท่าไหร่ต่อกิต่อตารางเมตรคุณก็ไปคูณแล้วก็หักลบออกจากจากราคาบ้านที่คุณซื้อมาแล้วเอาแค่วงเงินตัวนั้นเอออาจจะรวมค่าเฟอร์นิเจอร์เข้าไปนิดหน่อยก็คือเอาวงเงินตัวนั้นไปไปเอาวงเงินกับประกันทีนี้ค่าประกันค่าทำประกันมันก็จะลดหลั่นลงมาตามอัตราวงเงินเอาประกันของคุณ นะคะทีนี้ถ้าคุณคิดว่าสมมุติ สามพัน คุณบอกว่าเฮ้ย สามพัน ฉันมีความจำเป็นอย่างอื่นต้องใช้ สามพัน ต่อปีเนี่ยฉันก็ไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คุณกลับไปพิจารณาข้อหนึ่งกับข้อสองที่ว่า โอกาสเกิดภัยธรรมชาติมีไหมถ้าเกิดมีก็หมั่นคอยตัดต้นไม้หมั่นคอยพรุนหมั่นคอยดูแลอย่าให้เขาใหญ่จนเกินไปหรือไม่ก็เอาออกซะถ้ามันไม่มีความจำเป็น <laughs> นะคะสองก็คือหมั่นคอยเช็คทางระบายน้ำคือถ้าเกิดว่าน้ำท่วมอะไรแบบนี้ฝนตกหนักสักสองวันอย่างนี้คุณคิดว่าน้ำท่วมฉับพลันแน่นอนคือคุณต้องคอยเช็คคอยหมั่นเช็คทางระบายน้ำทั้งหมดนะคะอย่าให้มันบล็อกนะคะคือป้องกันกันไว้ตั้งแต่ต้นลมเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ป้องกันไว้ก่อนทุกคนเอออย่าให้มันเกิดดีที่สุดนะคะนั่นแหละก็ประมาณนั้นส่วนว่า ส่วนว่าจำเป็นไม่จำเป็นก็นี่แหละเป็นข้อคิดให้คุณพิจารณานะคะแต่ว่าในความคิดของมาดามถ้าเปรียบสาม สามประกันเนาะถ้าประกันบ้านก็คือแล้วแต่มุมมองของคนประกันรถมาดามคิดว่าจำเป็นเพราะว่าคุณอยู่บนรถทุกวันโอกาสเสี่ยงคุณมีนะคะคุณอาจจะขับรถดีแต่คนอื่นล่ะมันรถเป็นพันๆคันนะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นประกันรถทำเถอะค่ะแล้วก็ประกันชีวิตแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่มุมมองเพราะว่าอะไรเพราะว่าประกันชีวิตก็เหมือนกันก็คือบางคนบอกว่าฉันดูแลตัวเองดีฉันตรวจสุขภาพทุกปีฉันไม่มีปัญหาอะไรฉันไม่จำเป็นต้องทำหรือบางคนบอกว่าโอ๊ยระบบสาธารณสุขที่บ้านฉันดีมากเลยเขาบริการดีเขามีบริการนู่นนี่นั่น ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำค่ะคือถึงได้บอกว่าอันนั้นน่ะแล้วแต่มุมมองของคนเลย <laughs> นะคะก็นั่นแหละค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราต้องคิดเยอะกว่าเดิมเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ภัยธรรมชาติที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิดนะคะแล้วมันเกิดมันรุนแรงมากทีนี้ก็แล้วเศรษฐกิจก็แย่เอกการที่เราจะเอาเงินออกจากกระเป๋าสักบาทสองบาทเนี่ยมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะคุ้มไหมมันออกไปแล้วเราจะคุ้มกับเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องพิจารณาหลายอย่างทุกคนเพราะฉะนั้นก็ยังไงมาดามก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็หากใครที่เข้ามาดู นะคะ ใครที่แวะเข้ามาดูวิดีโอของมาดามแล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูวิดีโอต่อๆไปก็กดกระดิ่งแล้วกันค่ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไป ส่วนใครที่อยากรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร หรือว่าเหตุการณ์มันใหญ่โตแค่ไหนก็อย่างที่บอกกลับไปดู วิดีโอช่วงประมาณเดือนมกราเอ่อเดือนกุมภาค่ะ จะค่อนข้างมีหลายวิดีโอเกี่ยวกับประกันเกี่ยวกับบ้านแล้วก็เกี่ยวกับรถที่ถูกพังไปนะคะ แล้วก็ได้รถใหม่แล้ว <laughs> นะคะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้มาดามก็ต้องขอบคุณที่ดูจนจบเหมือนเดิม <laughs> นะคะเอาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วมาดามต้องขอโทษด้วย เพราะว่าช่วงนี้มาดามไม่ค่อยได้อัปโหลดเอ้ยอัปโหลดวิดีโอนะคะมาดามไม่ค่อยได้อัปโหลดวิดีโอ เพราะว่าเขามาซ่อมบ้านแล้วคุณชายก็ทำงานนะคะมาดามก็เลยต้องดีลกับคนงานก่อสร้างแล้วก็ผู้รับเหมาต่างๆนะคะมาดามก็เลยไม่มีเวลาไปทำวิดีโอ มาอัปโหลดให้แต่วันนี้โชคดีคือแบบว่าช่วงรอ ให้ปูนแห้งนะคะมาดามก็เลยเออแอบมาทำวิดีโอนิดนึงนะคะทุกคนยังไงก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย